สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เรายังมองความผันผวนบนความบน upside ที่น่าจะค่อนข้างจำกัด ยังน่าจะมีความเสี่ยงทางลงมากกว่าที่ควรจะต้องระมัดระวังนะคะ กรอบแนวรับเนี่ยแนวต้านก็ให้แคบๆนะคะ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่งห้า ก่อนนะคะ ยังคงกลยุทธ์ระยะสั้นเหมือนเดิมคือตราบเท่าที่ยังเทรดเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้เนี่ยก็ให้ trading ในกรอบไปก่อนนะคะ แต่ถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อย จุดลงมาต้องถอยก่อนนะคะ สำหรับปัจจัยแวดล้อมวันนี้นะคะ ทางตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ย มีการย่อตัวลงมานะคะแล้วก็มีแรงกดดันจากความกังวลของนักลงทุนต่อเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนะคะ หลังจากที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ออกมาดีกว่าคาดนะคะ ปัจจัยภายนอกอีกอันนึงที่น่าติดตามนะคะ ไม่ไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของปัญหาหนี้สินของกรีซนะคะ ถึงแม้ว่าจะขอเลื่อนกำหนดการชำระหนี้ออกไปเป็นวันที่ สามสิบ มิถุนายนเป็นการจ่ายเงินในก้อนเดียวนะคะ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันหกร้อย ล้านยูโรก็ตามนะคะ แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ยังมองไม่เห็นความคืบหน้าของการเจรจานะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็น factor ที่เข้ามา กดดันหรือว่าสร้างความผันผวนให้กับการลงทุนในตลาดหุ้นได้ตลอดเดือนมิถุนายนเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะส่วนปัจจัยภายในนะคะ กนง.ประชุมในวันพรุ่งนี้นะคะ เรายังคงมุมมองเดิมต่อการคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิมคือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากเซอร์ไพรส์ตลาดมาแล้ว สอง รอบนะคะ ในการประชุม สองครั้งที่ผ่านมานะคะ คิดว่าในครั้งนี้เนี่ยน่าจะถึงเวลาที่จะชะลอดูการใช้เครื่องมือเพื่อที่จะรอตัว feedback กลับมานะคะ ของผลได้ที่เกิดขึ้นในช่วง สอง ครั้งที่ผ่านมานะคะ ก็ยังไม่ได้ตัดโอกาสนะคะ สำหรับการสร้างเซอร์ไพรส์ลดดอกเบี้ย สาม ครั้งติดต่อกันจาก การให้คำสัมภาษณ์ของผู้ว่าธปท.ในครั้งก่อนหน้านี้นะคะ ว่า ยังมีโอกาสในเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็ยังคาดว่าโดยรวมแล้วไม่น่าจะเกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ น่าจะ มีการชะลอเพื่อที่จะรอดู feedback หรือว่ารักษาเครื่องมือเอาไว้ใช้ในยามที่จำเป็นมากจริงๆนะคะ ยกเว้นแต่ว่า ข้อมูล ที่มีอยู่ในมือของธปท.เนี่ยมองเห็นเรื่องของการชะลอตัวลงของภาพเศรษฐกิจมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้อีกนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดว่าปัจจัยในเชิงบวกจากการลดดอกเบี้ยน่าจะเข้ามาในระยะที่สั้นมากนะคะ คิดว่าคนคงกังวลกับในเรื่องของภาพแมกโครที่ดูแย่กว่าคาดมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าติดตามนะคะสำหรับการประชุมในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ระยะสั้นๆเนี่ยมองไม่มีอะไรโดดเด่นนะคะ คิดว่าตลาดน่าจะเทรดในกรอบ upside ที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ ในขณะที่เมื่อวานนี้ก็พอจะเห็นภาพเรื่องของสถาบันที่แรงซื้อในแรงๆในช่วงก่อนหน้านี้เริ่มชะลอตัวลงนะคะ แล้วก็ในส่วนของต่างชาติเองเนี่ยก็ยังคงซื้อสลับขายอยู่นะคะ ก็ยังมีภาพของการชะลอตัวลงเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มี catalyst ที่ดูโดดเด่นในการผลักดันให้เห็นการฟื้นตัวที่ชัดเจนนะคะ หุ้นในพอร์ตระยะสั้นเมื่อวาน Take Profit Workpoint ออกไปนะคะ สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ทำกำไรนะคะ แล้วก็คงเหลือถือตัว เอส เอฟ กับ Echo นะคะ รอทำกำไรอยู่นะคะ หุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance นะคะ มีไปแล้วหนึ่งตัวคือ ที วี ที นะคะ ตัวที่มีโอกาสจะติดคือตัว พี เอ เอส นะคะ อัปเดตหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ เมื่อวานที่นำเสนอซื้อหุ้นไปหลายตัวทีเดียวนะคะ ปรากฏว่าซื้อได้แค่สามตัวคือ ที เอ็ม บี สวัสด์ แล้วก็ ดับเบิลยู เอช เอ นะคะ ตัวที่ซื้อไม่ได้คือ Workpoint แล้วก็ตัว จี เอฟ พี ที นะคะ จากราคากำหนดจุดเข้าซื้อที่ยังไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ซื้อได้แค่สามตัวนะคะ แล้วเมื่อวานมี Take Profit หุ้นออกไปสองตัวนะคะ ตัวแรกคือ อี โฟร์ แอล ที่ หนึ่งจุดสองแปด นะคะ ตามกำหนด ที่เราให้ไว้ในจุดทางทำกำไรนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งคือ ที วี ที นะคะ เปิดมาก็ทะลุจุดทำกำไรของเราไปนะคะ ก็ได้ที่ สองจุดศูนย์สอง บาทนะคะ ก็ Take Profit ออกไป เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือคงเหลือถือสถานะต่อในหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ มี ที เอ็ม บี สวัสด์ ดับเบิลยู เอช เอ นะคะ Home Pro อีชิตัน แล้วก็ตัว ที เค นะคะ ส่วนหุ้น เอส บี แอล นะคะ คู่ Pair Trade บี เอส บี เอช บี ดี เอ็ม เอส นะคะ ยังคงถือสถานะต่อนะคะ ปรับจุดทำกำไรขึ้นมานิดเล็กน้อยนะคะ จาก แปดจุดสาม เป็น แปดจุดหก นะคะ ปิดประชุมในส่วนของลูกค้าตลาดหุ้นประจำวันที่ เก้า มิถุนายน แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ